สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับ เล่นผ่านหมดแล้วเว้ยแม่งเอ้ย นะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นตัวที่มีชื่อว่าเซฟิตนั่นเองนะครับหรือว่าอิโนสเกะของเรานะครับ skin นี้บอกเลยว่าพูดมากเหลือเกินนะครับ <laughs> วันนี้ก็จะมาเล่นเซฟิตในตำแหน่งป่านะครับคือเอาจริงๆเซฟิตมึงเล่นตำแหน่งอื่นได้ด้วยเหรอวะ <laughs> นอกจากป่าเนี่ยผมไม่เคยเห็นคนเอาเซฟิตไปอย่างอื่นเลยนะแต่ off เนี่ยเห็นบ้างนะฮะแต่คนประสาทดีที่ไหนเขาจะเอาเซฟิตไป off เนาะ นะครับเซฟิตเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะนะครับก็ต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับต้นเกมเราตอนฟาร์มฟ้าอะไรเงี้ยเราก็ up skill 1มานะครับเพราะว่ามันจิ้มแรง พุ่งเข้าไปแล้วจิ้มครั้งต่อไปของเราเนี่ยจะเป็น damage โบนัสเพิ่มขึ้นมานะครับเอ้ย มันเอาแดงผมไปโอ้โห ผมปิดเลยผมปิดเลยจังหวะนี้ผมปิด แล้วจังหวะนี้ผมปิดปึ๊บเรียบร้อยได้หนึ่งตัว ได้แค่ assist ก็ไม่เป็นไรอุ๊ย skill ผมรีช้าอยู่ ผมขอเอา creep ช่วยโอเค ขอดูตังเพื่อนก่อนแม่ buff แดงผมหายไปแล้วไม่เป็นไรนะครับแต่เพื่อนเก็บ kill ได้อยู่นะ ตอน แบบว่าตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเซฟิตมันจะเก่งก็สักกลางเกมอะไรเงี้ยฮะของนำหาจังหวะที่เราแบบเข้า fight แล้วของนำให้ได้นะฮะคือเซฟิตมันเป็นตัวที่จะว่าช้าไหมมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะฮะมันมีแบบเทคนิควิธีการเล่นให้ตัวมันดูแบบรวดเร็วอยู่นะฮะ ตรงเนี้ยซิลมันยังไม่สี่แน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเรารอฮะเรารออะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ไปอย่างนี้ครับแล้ว skill หนึ่งแล้วก็ ulti ครับมันจะทำให้ตัวเซฟิสเนี่ยมันดูพุ่งรวดเร็วมากเลยนะครับเพราะว่าการ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการล่นถุยล่นโยนระยะ <laughs> คนภาคไหนนี่ฮึกำลังไปฮะกำลังไป ไปเลยพี่มาแล้วน้องโอเค การ skill หนึ่งเข้าไปแล้วตามด้วย ulti แบบแม่นยำแม่นยำของเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถย่นระยะ ulti นะครับเข้าแบบ เข้าประชิดตัวศัตรูได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ โอ้ย ฮึบปั๊บปั๊บไม่ทันแต่ไม่เป็นไรคีร่ามจะตายแล้ว โหไม่ทันป่ะเอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับโอมาโอมาโอเคได้หนึ่งตัวฮายามจะตายแล้ว ฮายามจะตายแล้วผมเหลือทีเดียวโอ้ทีเดียวใครจะไปตามทันเอ้ย ผม ulti อีก2 วิ2 วิ2 วิพระเจ้าพระเจ้าคุณช่วยพระเจ้าช่วยคุณโอ้ไม่ทันจริงๆว่ะ ให้ตายเถอะซาร่า ให้ตายเถอะแมวเหมียว โอ้โหซิลตัวนี้เราก็ต้อง ปล่อยเขาไปก่อนนะครับแล้วเราก็เอา dark ไม่ได้ด้วยนะฮะเพื่อนน้อยนะครับอย่าไปรีบเอา dark นะครับเล่นป่าก็ใจเย็นเข้าไว้นะอย่างเงี้ยถ้าเราเอา dark นี่คือตายแน่นอนนะครับ แล้วใครจะช่วยมึงอะเพื่อนตรงนั้น <laughs> อยู่ตรงนั้นแล้วใครจะไปช่วยท่านนะโธ่ นะครับคือถ้าฝั่งนู้นได้มังกรแล้วเราก็อย่าเพิ่งรีบเอา dark นะครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็คงจะห่วง dark พอสมควรเขาจะมาปั่นป่วนไม่ให้เราเอา dark ง่ายๆนะฮะ โอเคเวลาขึ้นของก็ผมจะขึ้นเป็นขวานเล็กนะครับเป็นขวานเล็กเพราะว่าเซฟิสส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่คือเอารู้สึกส่วนตัวผมนะผมออกดาบ ผมออกดาบแล้วมันบางบางเหลือเกินนะผมยังไม่ทันโดดเข้าไปล้วงมันเลยนะผมแม่งตายแล้วนะครับแต่ผมออกขวานแล้วรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่านะมันเล่นได้นานกว่าอะไรแบบนี้ผมก็แนะนำนะสำหรับผมแนะนำให้ออกขวานนะมันจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นมันจะได้มีโอกาสเล่นได้เยอะขึ้นแต่ถ้าใครที่แบบชัวร์กับ damage แล้วแบบว่าโดดปุ๊บตายปั๊บมีศพแน่นอนคือโดดปุ๊บเราไม่ตายแล้วมีศพแน่นอนอะไรเงี้ยก็ออกดาบก็ได้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะออกดาบแล้วก็ลัดไปออก spear นะฮะ โอ้อันนี้ไม่ถึงจริงๆว่ะโอเคแต่ยังไม่4 นาทีนะฮะก็ไหวอยู่ ulti ไม่มี4 วิใช้ฟาร์มไปแล้ว <laughs> เซฟิตต้นเกมนะครับถ้าของไม่นำอย่าห้าวนะครับถ้าเงินไม่หนาอย่าห้าวครับ โดดพลาดโดดพลาดโอ้โห stun สวย stun สวยแล้วผมตาม แล้วผมตามเรียบร้อย ไฮยาเต็มจะลำปะนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอมามันก็ stun ดีเหลือเกินผมขอ creep ก่อนตอนนี้ผมน่าจะช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วขอดูเรื่อง creep ก่อน โอเคอุ้ย stun สวยปะเนี่ยอุ้ยผมนึก stun โดนแหมผมจะก็เอ้ยแต่ป้อมมันก็ยิงผมจังเลย แล้วระยะนี้ใครมันจะไปโอ้โหเรียบร้อยได้ตีป้อมเลยเฮ้ยคิกซี่ โดดสวนเลยปั๊บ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 วิธีการ combo นะครับปักเขา <laughs> เมื่อกี้ผมพนิษย้ำๆเลยนะฮะโอ้โหคือกลัวไม่ได้คิวไงกลัวแบบฝั่งนู้นนี่คือกลัวเพื่อนนี่แย่งจะจัดนะฮะ วิธีการ combo เซฟิสนะครับ ulti ให้โดนนะครับ skill 1เข้าไปแล้วก็แทงแทงเสร็จปุ๊บ skill 2นะครับระหว่างที่เรา skill 2เนี่ย skill 1มันจะรีใกล้เสร็จแล้วนะถ้าศัตรูเนี่ยใกล้ตายเนี่ยถ้ามันไม่สู้เราเนี่ยเราก็สามารถใช้ skill 1เนี่ยตามมันได้นะฮะแต่ถ้ามันสวนเราเราก็ตีธรรมดาสู้มันไปก่อนนะฮะอย่างคีลงคีล่าอย่างเงี้ยคือเราไม่กลัวอยู่แล้ว โดดให้โดนปรับเขาให้แล้วก็แทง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 ถ้ากลัวมันหนีแล้วก็ skill passive ไปเลยฮะ แล้วก็แทงโอเคได้หนึ่งตัวเกือบแล้วเซฟิสนี่คือต้นเกมนี้ลาดเพื่อนเยอะๆนะฮะ <laughs> ไม่ได้แนะนำแบบว่า ให้เป็นขี้ลาดแห่งปีอะไรเงี้ยอะไรทุกตัวกูต้องเก็บให้ได้อะไรงี้แบบถวายชีวิตก็ต้องฆ่าให้ได้อะไรก็คงจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะคือเซฟิสเนี่ยต้นเกมเนี่ยมันต้องการเงินเยอะๆนะเพื่อกลางเกมมันจะได้เล่นง่ายนะฮะเพราะกลางเกมมันเล่นง่ายเนี่ยเซฟิสเนี่ยผมว่า ช่วงเวลาที่มันเล่นโหดที่สุดก็คือกลางเกมนะ แบบประมาณสัก12 นาทีอะไรเงี้ยมันจะโหดมากเลยนะถ้ายิ่งของนำนี่คือเอาลงยากจริงๆนะครับโดดตัวไหนก็ตายนะฮะ เอามังกรไหมเพื่อน แป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอ buff ฟ้าก่อนแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะฮะเซฟิสอย่าลืม buff ฟ้าเด็ดขาดนะฮะแม่อารมณ์ประมาณเดียวกันกับนาคอสเลยโอ้โหอุ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เราเล่นเซฟิสแล้ว up skill 1นำนะอุ้ยมันเห็นผมตำแหน่งไม่ดีผมจะไปช่วยเพื่อนยังไงนี่ ล่นระยะเข้าไปย่นระยะเข้าไปแล้วก็แทงโอเค punish ตายหนึ่งตัวคือ punish นี่ถือว่าเป็น skill หากินของโปรดของผมเลยยื้อโอ้โหแต่ยังได้อันนั้นมาอยู่ได้โอมาโอเค เอาง่ายๆถ้าพูดให้เข้าใจง่ายกว่าเดิมอีกก็คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งตายยากนะครับประมาณนั้นเลย ตายโอเคไฮเตะตายสวยกำลังไปเพื่อนกำลังไป พี่มาแล้วน้องโอเค คลิกส่งคลิกซี่นี่ต้องเจอผมคลิกส่งคลิกซี่นี่ต้องเจอผมโอเคได้หนึ่งตัวมาดิซิลกล้าโดดผมก็กล้าใส่ผมตอนนี้ผมสู้กับโอมาไปก่อนนะฮะคือเซฟิสมันเป็น fighter อยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบเสีย skill คือ skill มันรีไว้ไวนะเนี่ยจะมี ulti ก็มี ulti นี่คือโอมาตายนะเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องมี ulti ก็ตายนะฮะ เอออะไรล่ะเฮ้ย เอาแล้วผมโดดใส่ผมแทงป้อมแตกเลยโอเค ผมถอยมาก่อน เดี๋ยวผมเสียเชิงฟันแล้วผมเสียเชิงlast kill โทษทีนะเพื่อนแต่เซฟิสมันจำเป็นวะ <laughs> เซฟิสเขาเล่นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าหรือเปล่าเล่นแบบทุกนี้ทุกมุมทุกบ้านทุกสตางค์เขาเล่นกันอย่างนี้หมดนะฮะเซฟิสนี่แหม บางคนก็คงจะไม่เล่นอย่างนี้นะแต่ป่าส่วนใหญ่ก็ต้องเอา kill ไว้ก่อนนะฮะมันจะได้เกิดใช่ไหมมันจะได้แบกเพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะฮะ คิวเลนล่านี่มันสมบัติด้วยป่ะสมบัติพ่อใครอีกปะเนี่ย <laughs> ไปว่าพ่อคนนู้นคนนี้เดี๋ยวพิมพ์มาว่าผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะฮะ แบบว่าทรัพย์สมบัติกองเงินกองทองอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคเล่นน้อยแล้วก็ฟาร์ม skill 2ไปเลย แล้วเล่นบนมันจะลอยแล้วไงโอเค stack ฟาร์มมันยัง16อยู่เลยมัวแต่เดินบวกแหมอะโถ8 kill แล้วแหมเราก็เดินค่าไวเพลินไวเพลินไวเพลินมันเป็นยังไงเพื่อนไวเพลินนี่มันเป็นมังกรปะถุยนั่นไวเวิร์นนะฮะเฮ้ยเป็นไงมาแนวแบบเล่นมุกแนวนิยายนะฮะ มึงเอา buff ฟ้ากูอย่างอ๋อนึกว่าเอา buff ฟ้าไปแล้วเอา buff ฟ้าไปที่ผมด่าเลยนะ <laughs> ไม่ได้นะฮะเล่นเซฟิสนี่คือ dash skill หนึ่งทีก็ mana หายเดี๋ยวดูสังเกตดู skill หนึ่งนะปุ๊บ mana ลดเป็นหวบนะครับลดเป็นหวบเลย <laughs> ไม่ใช่ลดหวบนะลดแบบเป็นหวบเลยนะฮะอุ้ยมันทำไมโอมามาเดินกับซิลว่ามันแปลกๆมากเลยนะฮะ คือเราจะโดดใส่ซิลมันก็ไกลอยู่นะฮะเพราะว่าซิลเนี่ยเราโดดใส่มันก็ ulti หลบเราอยู่ดีนะฮะ เนี่ยไฮยาเตะอย่างเงี้ยมันค่อยน่าโดดหน่อย ดูหาจังหวะโดดหาจังหวะโดดแล้วผมก็ไปเลยฮะโอ้โหถึงแม้มันจะไม่โดนมันจะโดนขอบแต่ก็ได้อยู่คือเราไม่มีไม่แบบไม่เสวนากับพวก อะไรวะ โอมาอยู่แล้วนี่ไง ผมก็นึกนานนึกชื่อมันไม่ออกโอมงโอมาแม่แต่ผมได้คิกซี่แล้วตัวนึงไงผมทำภารกิจผมสำเร็จแล้ว แนวหลังเขาไม่เหลือแล้วคือตอนนี้นี่คือการเกมเราเริ่ม god แล้วนะฮะ8นาทีถึง12นี่คือเป็นช่วงเวลาแบบ god tier ของเรานะฮะใครก็หยุดไม่อยู่ถ้าเราเกิดนะฮะอ้าวได้โอมิอาร์เลยด้วยนะฮะโอ้โห ถอยมาก่อนเพื่อน เราแบบ เก็บเล็กผสมน้อยเราจะได้ไปเรื่อยๆเลนล่างนี่เสร็จผมแน่นอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย แหม่เพื่อนอย่าหนีสิแล้วแวนการ์ดแม่งเสือกเอ๋ออีกโอ้ยขออภัยในคำหยาบเล็กน้อยนะถึงปานกลางโอ้ยชิดแม่วิ่งมาโอ้วิ่งกูวิ่ง <laughs> แม่ถ้าแม่วิ่งถึงเรานี่เราซวยนะฮะวิ่งยังไงก็หนีไม่ทันแน่นอน นะเราเอา dark ให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะฮะยังไงฝั่งนู้นไม่น่ามาอยู่แล้วนะครับ เขาเกมตามเนาะเขาน่าจะถ้าเขามานี่ก็จะห้าวเกินไปแล้วนะฮะแต่ไม่แน่ฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้เขาอาจจะเดินมาเช็คอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะอย่างเงี้ยเขายังไม่มาเลยนะครับเขาก็ safe safe ตามประสาคนเกมตามนะครับ24-8นะครับมันเกินไปหรือเปล่าเนี่ยผมว่าผม18ดาวมันก็คอนต้นๆเลยฮะแต่ว่า มันนำฉีกไปเปล่านะฮะ อย่างเงี้ยถ้าสมมติถ้าได้ dark มานะฮะอย่าเพิ่งปล่อยนะครับดูก่อนว่าเลนไหนเขาเรียกว่าไงเลนไหนเขาเรียกว่าขาดแคลนประชากร creep นะฮะ creep แม่งก็ดันสูงทุกเลนเลยวะ <laughs> เอาเลนไหนดีนะฮะเดี๋ยวผมปล่อยเลนล่างแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าแบบ creep ดันสูงทุกเลนแล้วก็ดูว่าเพื่อนเราจะเล่นป้อมไหนนะครับก็คือป้อมด้านนอกเนี่ยป้อม2เนี่ยมันแตกหมดแล้วเลนบนเลนกลางนะฮะเราก็เอาเลนล่างเลยนั่นเองนะฮะคือเวลาเราคือเอาง่ายเอาให้คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับ มา โอเค combo ผมก็บอกไปหมดแล้วใช่ไหม combo ก็1ulti 1 1แทง1แล้วตีนะอย่าลืมตีด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ตีเนี่ย damage เซฟิสมันจะขาดเหลือเกินนะฮะ โอเคโอ้โหมัน dash หลบ คือ ulti เซฟิสเนี่ยมันปรับใหม่ตั้งนานแล้วใช่ไหมว่าถ้ามันโดนขอบๆนะครับมันจะไม่ยกนะมันจะเป็นการแบบโดน damage เฉยๆแต่ไม่โดนยกแบบเต็มๆก็คือถ้า ulti แบบไม่โดนเต็มๆก็คือจะไม่ stun ยกขึ้นเองนั่นเองนะครับก็คือไม่แบบลอยขึ้นนะอ้าวไฮยาเตะ เกมมันกลับไปแล้วมันไหวตัวทันนะฮะ <laughs> ไหวตัวทันเดี๋ยวผมก็ไปดันเลนก่อนนะครับถ้าผมจะไปยืนออกับเพื่อนนี่มันก็คงจะใช่เรื่อง โอเคดันเลนให้ได้หลายเลนนะเพราะว่าถ้าแบบเพื่อนเอา dark เข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วถ้า dark มันยิงป้อมแตกนะครับเราก็จะได้เล่นกลางต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ โจ๊กเกอร์เข้าไปยิงหน่อยสิเพื่อนแม่ นายจะกลัวอะไรอ่ะอุ้ยคิกซี่ อุ้ยไฮยาเตะแหมอย่า ค่อยๆคุยกันนะ อุ้ยมันไม่ค่อยๆคุยกันแล้ว ปรับเขาให้ นึกว่ามันจะเดินมาอีกนิดชีวิตจะแจ่มใสเลยเมื่อกี้ไอ้ป้าฟ้าขอได้เปล่า ขอได้เปล่าแต่ผมมีแล้วอะผมให้อิลูเมียไปแล้วกันนะ แต่ผมก็จะหมดแล้วเหมือนกัน ต้องไปเติมแล้วที่บ้านนะฮะ โอ้โหดูเหมือนผมจะกลับไปฟาร์มไม่ได้ด้วยเพื่อนจะบวกเพื่อนจะใส่กันตลอดเวลาผมอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวมันก็มานะฮะสักตัวแหละคีลงคีล่าน่าจะต้องวิ่งผ่านบ้างแหละ ไฮยาเตะอยู่บนใช่ไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันต้องมีตัววิ่งผ่านแน่นอน เปล่าบะ เอาอย่างเงี้ยโอ้โหโดดแรงมากแล้วกูรู้โดดแรงมากเหมือนกัน <laughs> มา dark มาแล้วก็เอาเลยฮะเราแบบ เน้นย้ำ ย้ำย้ำคิดย้ำทำย้ำเข้าไปอีก เฮ้ยมันใส่โจ๊กผมมันใส่โจ๊กผมเอ้ยโอ้โหแล้ว dark มันรีเลือดไวมาก คือแบบเดินออกหานิดนึงนี่คือไม่มีระยะเวลา cooldown ประกันชีวิตอะไรเลยคือจะรีลงรีเลือดอย่างเดียวโอ้โจ๊กเกอร์ยิงแรงอยู่นะฮะเนี่ยโอ้โหแม่ง มันตะปัดทีนี่คือแบบผมลอยเคว้งและลิ้วเลย เอามันเอา buff แดงหมดแล้วช่างมันเถอะครับเอาไปเถอะ <laughs> นะโอเคตอนนี้ดันสูงทุกเลนเลยจะปล่อยเลนไหนดีเลยทีนี้ เพราะว่า dark เนี่ยเวลาเราไม่ได้ดัน creep wave ไหนสูงใช่ไหมเวลาปล่อย dark มันจะมีคลื่นเคลียร์ creep นะฮะ คลื่นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปดัน wave นะครับ โดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะ ผมก็ปล่อยตรงเลนกลางเลยแล้วไอ้ปล่อยตรงเลนบนเลยแล้วกัน โอเคเพราะว่าเพื่อนมันวิ่งไปบนครับวิ่งไปรับมูลาดเดี๋ยวยังไงก็แบบต้องเล่นบนอยู่แล้วใช่ไหมมูลาดเพื่อนมูลาดเพื่อน เพื่อนมูหลาดยังได้อยู่เดี๋ยวผมหาจังหวะเข้าหาจังหวะเข้าซิลหาจังหวะเข้าซิลไฮยาเตะก็มา ไฮยาเตะก็มาโดดเข้าไปบับเข้าให้โอเคตาย เอาไฮยงฮายาไฮยงฮายาเข้ามาทำอะไรเขาคิดจะจุกเขาคิดจะจุกผมโดดรอผมโดดรอเรียบร้อยโอ้โหไอเอฟเฟกต์นี่ไม่เคยจะหายนะไอเอฟเฟกต์แบบรัวริ้นผมชอบจริงๆเลย มาเราเอา dark มาแล้วพอเราได้บนใช่ไหมเมื่อกี้เพื่อนบวกบนตาม step ที่ผมคิดไว้เลยผมก็ปล่อย dark lane บนมาเผื่อแล้วนะเซตฉากชนะล้วนๆ อะไรอะไรเพื่อนคีราอุ้ยผมหาไม่เจอว่ามันจะโดดมาทางไหนอะเถอะ อ้าวมีตายอ้าวผมอัดหน้าบ้านเลยผมอัดหน้าบ้านเลยของเกิดแล้วทำอะไรก็ไม่ผิดไอ้น้อง ฟันบ้านฟันบ้านคิกซี่ปล่อยไปโอเคเรียบร้อยเฮ้ยหมาเห่า <laughs> หมาเห่าเลยหมาเห่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเอ้ย เราลืมอะไรอ่ะ ลืมให้ของกับ item โอ้โหผมลืมไปได้ยังไงนี่มาก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู item กันสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ มาเรามาดู เซต item ของเจ้าหมูป่าอินุสเกะ <laughs> หรือว่าเซลฟิตนั่นเองนะครับมาเรามาดู item กับ rune แล้วก็พลังแฝงดีกว่านะแล้วผมใช้อะไรบ้างในเกมเมื่อกี้นะฮะก็คือเซต item ฟาร์มของผมนะครับก็จะเป็นขวานรองเท้าต้านฐานะ Spear ลงกินุสนะครับแล้วก็โอมิอาร์มกับดาบแดงแล้วก็เกาะเกิดนั่นเองนะครับคือเซตนี้จะทำให้ สาม damage ชิ้น damage 3ชิ้นเนี่ยคือทำให้เราแรงปกติอยู่แล้วนะครับมีเจาะเกาะมีใช้ skill เพิ่ม damage อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มี damage ปิดท้ายก็คือดาบแดงนะครับเป็นตัวเสริม damage ให้เราเนี่ย ulti แล้วก็ combo ชุดเดียวตายแน่นอนนั่นเองนะครับก็ส่วนขวานนะครับ ถามว่าจะเล่นเป็นดาบได้ไหมได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันบางไปนะครับมันโดดเสร็จปุ๊บมันยังไม่ทัน skill หนึ่งเลยกูตายแล้วนะครับก็คือสำหรับผมมันไม่ตายไวเกินนะผมเป็นคนที่แบบเข้าไปเสร็จปุ๊บคือถ้ามันไม่ตายอ่ะผมก็ตายไงก็เหมือนที่ผมแบบโดดไปหาคีร่ากับคิกซี่ในเกมใช่ไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะผมขึ้นรูป slow ให้ไม่ต้อง slow แล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกรอบก็ได้แบบนั้นเลยนะครับโดดไปปุ๊บอย่างดีโดนเข้าไปปลาย skill จะ skill หนึ่งตามโดนเขาสวนฟรึดกูตายนะครับยังไม่ทันได้เล่นเลยนั่นเองนะครับแบบนั้นเลยคือการมีขวานเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นหรือว่ามันอึดขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับคือเวลาเราโดดพลาดอะไรเงี้ยเราจะได้ออก fight ได้ง่ายนะเพราะเราอย่างน้อยเราก็มีเลือดอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ มาส่วน พลังแฝงนะครับผมใช้เป็นCurse of Death นะครับก็คือเป็น combo 3 step คล้ายๆกับเรียวมะเลยนะครับคือผมด้วยความมันคล้ายๆกับเรียวมะนะครับคือ skill มัน cooldown ไวนะครับเราจะเอา Dark Devil Awakening ไปทำไมนะครับในเมื่อ cooldown skill 1 skill 2แม่งแบบไม่เกิน 10 วิเลยนะอัพเต็มนี่คือประมาณ 6-7 วิเองนะครับมีลด cooldown 40% ไปอีกก็มีประมาณ 4-5 วินะครับแป๊บๆคือก็ skill ได้แล้วนะครับคือพอ Devil Awakening นี่คือมันจะ re cooldown skill 1 skill 2นะครับตอนที่เราใช้ ulti ใช่ไหมก็คือถ้าสมมติเรา ulti ไปปุ๊บ skill 1 skill 2อ่ะ skill ใด skill 1อ่ะมันจะ reset cooldown นะครับประมาณนั้นเอง ก็คือมันจะเอามาลดทำไมในเมื่อกูก็ cooldown ไว้อยู่แล้วก็คือมึงจะให้กู ulti แล้วก็ skill เลย skill ซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยเหรอคือเราเปิดด้วย ulti อยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมี Devil Awakening นะสำหรับผมนะ ผมเล่น Curse of Death นะมันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ดาบ อันเนี้ยไอ้ดาบ10ดาบ10ดาบ10 stack เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันก็นานเกินไปนะกว่าเซฟิสมันจะเก็บได้10 stack เนี่ยมันนานเกินไปนะครับแล้ว Curse of Death เนี่ยน่าจะเหมาะสุดแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ของชิ้นล่างก็จะเป็นสีฟ้านะครับ จะใช้เป็น Holy เป็นวีด้าหรือว่าแบบ เป็นสีทองก็ได้เพิ่ม damage อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมกดใช้ให้ดูนะ ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเน้นแบบ damage แบบแรงจัดเลย คือต้นเกมนี่คือผมออกถึกออกขวาไปแล้วพี่ ผมเหลือแบบ damage อะไรเงี้ย ผมอยากแบบโดดปุ้งหัวแตกอะไรเงี้ย แล้วใช้สีทองด้านล่างได้นะเพิ่มเจาะเกราะไปเพิ่มเสียหายใช่ไหมเพิ่มเสียหายเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีเจาะเกราะอีกนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะทำให้เซฟิสนี่คือแรงมากขึ้นในช่วงต้นเกมประมาณนี้นะ แต่สำหรับผมผมใช้สีฟ้านะ มันจะได้แบบ การพลาดนะเวลาเราเล่นพลาดอะไรเงี้ย แล้วก็มี Recovery Plus เอาไว้ฮิวในป่าอะไรอย่างงี้นะครับ เวลาเราใกล้จะตายเลือดน้อยอะไรเงี้ยเราก็ฟาร์มในป่าซ่อมไม่ต้องกลับบ้านนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสีย timing ในการฟาร์มประมาณนี้เนาะ แล้วก็Gunslinger นะครับ ก็คือเป็นของแบบ ปกติเขาก็ใช้ Gunslinger อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม damage นั่นเองนะฮะ โอเค ส่วน rune นะครับผมใช้เจาะเกราะ100 base stat แบบพื้นฐานนะครับ บวก damage 45 ก็คือคล้ายๆกับ rune คลิปที่แล้วเลยนะครับของเรียวมะนะครับ ก็คือจัด rune ก็คือเป็น Onslaught 10 เม็ดนะครับ Assassinate 10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดก็คือ rune เจาะ100ปกตินั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ See you again next video นะครับ สวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.